ซันเตส สามห้าศูนย์ อี วันนี้มาส่งงานครับ รถซันเตสป้ายแดง ต้องบอกว่าป้ายดำเพราะว่า ซันเตสไม่ได้ให้ป้ายแดงมาให้ป้ายดำมา คันนี้เป็นรถป้ายแดง โจทย์ของคันนี้ก็คืออ่าเจ้าของเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆนะครับ แล้วก็เป็นคนตัวเล็กมาก แต่ว่าใจมันอยากแรงใจมันอยากได้ซันเตสแต่ทีเนี้ย หน้าที่ของเราคือปรับทรงปรับสภาพจัดทรงให้เหมาะกับเจ้าของรถมาดูรถกันครับ อันนี้มีโหลดหน้าเนี่ยรวมเซ็ตนอกในเนี่ยประมาณสามนิ้วโดยรวมประมาณนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็มีทำเบาะนะมาดูเบาะครับดูเบาะของคันนี้เนี่ยก็คือ อันนี้นะนี่ครับ อันนี้เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าใหม่เป็น leather ผ้าด้าน แล้วก็จัดทรงใหม่นะครับ อันนี้คือผมทำให้ต่ำที่สุดที่จะต่ำได้เลย แต่โจทย์ของเจ้าของรถก็คือ ด้านหลังเนี่ยต้องการจะใส่หมวกกันน็อกไว้เหมือนเดิมเพราะท่อนหน้าของซันเตสเนี่ย มันใส่หมวกกันน็อกไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะมันติดมันติดตัวนี้นะนี่มาดูนะครับท่อนหน้าของหมวกกันน็อกเนี่ยจะใส่ได้แค่ครึ่งใบ ตัวเต็มใบเนี่ยมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วว่ามันติดนี่ช่องมันค่อนข้างน้อย แต่เราระเบิดท่อนหน้านะครับนี่ระเบิดท่อนหน้าใส่เป็นอลูมิเนียม composite นะครับ เป็นค่อนข้างจะหนาสวยแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกว่าใช้งานได้ยาวนานด้วย แล้วก็ส่วนท่อนหลังเนี่ยไม่มีการระเบิดนะครับ แต่ว่าเราจะใส่ตัวซับในเข้าไปนะครับ ตัวฟองน้ำเนี่ยก็ถือว่าในระดับที่พอใช้ก็คือมาดูความหนานี่นะ ก็คือไม่ได้ระเบิดแต่ว่ารูปทรงก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าต่ำมากแล้วก็ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าผมเก็บความคุยตรงนี้ไว้เพื่อ เวลาคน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 หลังนั่งเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องหล่น ก็คือยังนั่งได้แบบไม่ต้องเกร็งนะครับ แล้วก็ส่วนท่อนหน้าเนี่ย อ่าก็จะต่ำที่สุด แต่ว่าฟองน้ำเนี่ยยังมีอยู่นะ ยังหนาอยู่นะครับนี่มาดูนะ ยังนุ่มสบายอยู่นะครับ ฟองน้ำค่อนข้างเยอะนะท่อนหลังเนี่ยฟองน้ำก็เยอะนะครับและที่สำคัญอ่ะผมใส่ตัว ตัวซับในเข้าไปด้วย เพื่อที่จะป้องกันเรื่องความร้อนแล้วก็เรื่องของรูปทรงที่ว่าเข้าโค้งอะไรพวกนี้ก็คือรูปทรงของ curve เบาะเนี่ยมันจะทำได้งานได้ดีด้วย อันนี้ก็จบไปเรื่องของงานเบาะนะครับ แล้วก็มาเรื่องของอ่าหลายคนอยากจะรู้นะครับ เรื่องตรงนี้ เรื่องจัดทรงขาตั้งข้างเนี่ยไอเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะ ผมก็จัดทรงแล้วก็จัดทรงแล้วก็เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดเลย ก็คือตามทรงเลย มาดูทรงกันครับ ทรงหน้าหลัง นี่นะ มองจากด้านหน้านะครับ นะเวลาจอดรถอะไรเนี่ยก็ดูแบบเข้าดีนะ นี่มาลองถ่ายจากด้านหน้าดูนะครับ วิธีการจอดเนี่ยคือไม่ไม่มากไม่เอียงมากเกินไปแล้วก็ไม่ไม่แบบ ไม่ต้องระวังนะนี่นะผมดูนะ นี่นะถอยรถนะนี่รถยังแบบดูว่าแบบไม่ได้เกร็งนะ มาดูไฮไลท์สำคัญครับโช้คหลังเอาเลย โช้คหลังตัวนี้เนี่ยเป็น Profender ตัวแอร์นะครับ เป็นตัวที่แบบว่าผมอ่า custom ขึ้นมาพิเศษเลยเป็นสเปคสาม สามหนึ่งห้านะครับ เป็นไซส์พิเศษ ผมออกแบบมาเพื่อคันนี้เลย เพราะว่าเจ้าของเนี่ยอยากได้โช้คที่แบบค่อนข้างที่จะดี แต่ไม่จำเป็นต้องมี option เยอะ เพราะว่าไม่ได้เล่นเยอะ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือโช้คดีเข้ากับรถเป็นสีดำแดง แล้วก็ความสูงในระดับที่เราล็อกสเปคไว้ด้วย โช้คใหม่นะโหลดมาแล้วก็ผมใส่กันรอยป้องกันไว้ก็เลยขอแกะสดๆต่อหน้าเจ้าของเลย นี่นะอ่านี่ผมแกะเลย มาดูตัวโช้คกันครับ โช้คเป็นไซส์พิเศษนะครับมีขนาดสามหนึ่งห้านะครับตรงรุ่นมาดูนะครับน็อตตัวนี้นะก็ใส่ตำแหน่งเดิมได้หมดเลยแล้วก็น็อตตัวล่างเนี่ยเราไม่ได้เอาเบอร์สิบสองมาใช้นะครับเราใช้เบอร์สิบสี่น็อตเดิมของแข้งเลยซึ่งแก้ปัญหาเรื่องโช้คหลังเขย่ามีเสียงก๊อกกักเนี่ยอันนี้จะไม่มีปัญหาเลยเพราะเราใช้น็อตเดิมน็อตเดิมที่ติดมากับรถเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาครับมาดูครับ นี่ด้านขวาก็อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย หาซื้อในตลาดน่าจะไม่มีนะครับแต่อาจจะต้องมีการ custom ขึ้นมาเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับขึ้นอยู่แต่อยู่ช่างแต่ละคนแล้วก็อยู่ที่ร้านนะอันนี้เราไม่ได้มองถึงตัวโช้คหรือตัวแบรนด์เป็นหลักแต่เราอาจจะมองในเรื่องของการใช้งานของเจ้าของรถเป็นหลักนะครับบางทีคุณซื้อรถมาเป็นแสนแต่ว่าถ้าคุณใช้งานไม่ได้ไม่ได้ตามสเปคที่คุณต้องการเนี่ยผมว่าเงินหลักแสนก็ไม่ได้มีความหมายนะครับ อ่านี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เลย นี่ตัวนี้ก็ใช้เบอร์สิบสี่เหมือนเดิมนะ นี่มาดูครับ นี่ใช้น็อตเดิมเบอร์สิบสี่ของมันเลยนะครับแล้วก็ตัวบนก็สเปคเดิมแล้วก็หลายคนบอกว่ามันชนท่ออันนี้ไม่ได้ชนนะ นี่นะครับ ระหว่างท่อเนี่ยมันเฉียดอยู่มันมันห่างอยู่ประมาณประมาณสิบห้ามิลแต่มันก็ผมดูแล้วระยะยุบอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็พอดีเป๊ะเลย นี่นะครับ เนี่ยเป๊ะเลยนะไม่มีการเสียดอะไรนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองโยกให้ดูว่าข้างนอกอ่ะโช้คหน้าเนี่ยผมโหลดในนะครับโหลดในแล้วก็เซตให้ใหม่เดี๋ยวผมจะ อ่าโหลดโหลดให้อ่า ยุบโช้คหน้าให้ดูแล้วกันนี่นะ แรงยุบประมาณนี้ นี่นะครับอันนี้ผมเซตให้ด้วยเพราะว่าเวลาโช้คโหลดเนี่ยบางทีเราจะให้มันนิ่มเหมือนยกยากเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้ นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย เจ้าของรถร้อยห้าสิบบวกบวกแต่ผมเนี่ยประมาณร้อยเจ็ดสิบที่ผมยืนอยู่ประมาณนี้นะ นี่คือตัวรถครับประมาณนี้เลยความสูงของรถเนี่ย เอาหลายคนอยากจะรู้เรื่องข้อนี้เลยเพราะว่าบางคนอยู่หลายหลายที่หลายภาคหลายจังหวัดเดี๋ยวผมวัดรถให้ดูเรื่องอ่านี้เลย มาดูนะครับวัดจากตำแหน่งตรงปลายนี้นะ นี่ความสูงของเดิมผมไม่แน่ใจว่าของเดิมเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้เนี่ยความสูงเดิมเนี่ยความสูงเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณนี้นะ สามสิบสี่ สามสิบสี่นิ้ว สามสิบสี่ครึ่งประมาณนี้นะครับ นี่นะวัดจากพื้นนะครับ เนี่ยประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าโดยประมาณประมาณนี้เลย นี่นะอันนี้คือตำแหน่งที่ได้มาถ้าผมไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจากเดิมมันจะอยู่ประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้าประมาณนี้เลยนะ นี่เพราะว่าดูเนี่ยตำแหน่งเดิมมันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับท้ายเดิมแล้วก็มาดูด้านหน้าครับว่าจากตำแหน่งจิกไฟนะ นี่ครับตำแหน่งจิกไฟ นี่นะครับที่หายไปนะ ด้านหน้าก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะสามสิบหก นี่ประมาณนี้นะ อ่าลองไปวัดรถเพื่อนๆดูว่ามันต่างกันยังไงแล้วกัน อ่ะสุดท้ายแล้วก็ ทรงรถที่ได้มาก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจเนี่ยจะเอารถมาจัดทรงจัดสภาพไม่ว่าจะเป็นตัว D ตัว E หรือตัว K ก็ตามเนี่ยก็เราก็รับจบให้ ไปใครอะ